สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Jolly Explain Podcast ที่เราจะชวนคุณมาหาคำตอบแบบเข้าใจง่ายในสไตล์ Jolly เรื่องที่ฟังดูธรรมดา แต่พออธิบายแล้วอาจจะทำให้คุณว้าวได้เสมอค่ะ เคยสงสัยไหมคะ ทำไมบางคนกินส้มตำได้เผ็ดถึง 40 เม็ดแบบยิ้มเฉยๆ แต่บางคนแค่พริกเม็ดเดียวก็ต้องคว้าน้ำตา เอ้ย คว้าน้ำเปล่ากันแล้ว เราเองเป็นแบบหลังค่ะ One Chili Max คือแค่เห็นพริกเยอะก็รู้แล้วว่าวันนี้ไม่รอดแน่ๆ แต่บางคนกลับพูดเหมือนเรากินบะหมี่เด็กอนุบาล ไม่เผ็ดเลยแม่ค้า เพิ่มพริกหน่อยได้ไหม เอ้า และทำไมร่างกายมนุษย์เราถึงต่างกันขนาดนี้นะ เริ่มจากอย่างแรกก่อนเลยค่ะ รสเผ็ดจริงๆแล้วไม่ใช่รสชาตินะคะ บนลิ้นของเรามีต่อมรับรสอยู่ 5 อย่างหลักๆก็คือ หวาน เปรี้ยว เค็ม ขม และอูมามิ ก็คือน่าจะอร่อยนะคะ แต่ความเผ็ดไม่ได้อยู่ในลิสต์นั้นเลย สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือสารที่ชื่อว่า capsaicin ในเม็ดพริก มันไปจับตัวกับตัวรับในปากที่ชื่อว่า TRPV1 receptor ซึ่งเป็นตัวเดียวกับที่ใช้รับรู้ความร้อนหรือความเจ็บ สมองเลยเข้าใจผิดว่า เฮ้ย ปากกำลังไฟไหม้อยู่ ทั้งๆที่จริงๆแล้วไม่มีไฟไหม้ที่ไหนเลย นั่นแหละค่ะ ทำไมพอกินเผ็ดแล้วถึงรู้สึกแสบปาก เหงื่อแตก และหัวใจเต้นแรง ร่างกายเรากำลังตอบสนองต่อความเจ็บค่ะ ไม่ใช่รสชาติ แล้วทำไมบางคนกินได้มากกว่า คำตอบสั้นๆคือ เขาชินแล้วค่ะ ยิ่งกินเผ็ดบ่อยๆ ตัวรับความเจ็บในปากก็ยิ่งคุ้นเคย สมองจะค่อยๆชินกับการโดนไฟ เหมือนคนที่ฝึกยกเวทจนกล้ามไม่เจ็บง่ายอีกต่อไป แต่ถ้าใครไม่ค่อยแตะของเผ็ดเลย ตัวรับเหล่านี้จะสดใหม่ทุกครั้งที่โดนพริก เลยรู้สึกเหมือนโดนไฟจริงๆทุกคำ แถมยังมีเรื่องของพันธุกรรมเข้ามาเกี่ยวด้วยนะคะ บางคนเกิดมามีตัวรับ TRPV1 น้อยกว่า เลยรู้สึกร้อนน้อยกว่าโดยธรรมชาติ แล้วร่างกายได้อะไรจากการกินเผ็ด เวลาปากเจ็บเพราะ capsaicin สมองจะหลั่งเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขออกมาค่ะ นั่นแหละค่ะ ที่ทำให้บางคนเสพติดความเผ็ดแบบถอนตัวไม่ขึ้น เพราะสมองหลอกให้คิดว่า อร่อยฟิน ทั้งที่จริงมันคือ pain turn pleasure ชัดๆค่ะ แล้วคนที่กินเผ็ดเก่งกว่าเนี่ย มีลำไส้แข็งแรงกว่าหรือเปล่า ไม่จำเป็นเลยค่ะ คนที่กินเผ็ดได้เยอะไม่ได้หมายความว่าลำไส้ของเขาจะแข็งแรงกว่านะคะ แค่ระบบย่อยของเขาคุ้นเคยกับการกระตุ้นจาก capsaicin มากกว่า ในปริมาณพอดี พริกจะช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารได้ดี แต่ถ้ามากไปเนี่ย โดยเฉพาะในคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนหรือกระเพาะอักเสบ ผลลัพธ์จะตรงข้ามเลยค่ะ แสบท้อง ปวดบิด ท้องเสีย มาครบเซตเลยค่ะ เรียกได้ว่าไม่ใช่เรื่องแข็งแรงหรืออ่อนแอ แต่เป็นเรื่องของ balance ต่างหากค่ะ แล้วทำไมตอนปล่อยของถึงยังเผ็ดอีก คำตอบก็คือ capsaicin มันไม่ได้ถูกย่อยจนหมดค่ะ มันเดินทางตรงยาวๆผ่านลำไส้จนถึงปลายทาง แล้วดันไปเจอ TRPV1 receptor ชุดเดียวกับในปากอีก สมองเลยร้อง โอ้ย รอบสองแล้วเนี่ย แต่คนที่กินเผ็ดประจำจะไม่ค่อยรู้สึกมาก เพราะร่างกายปรับตัวได้ทั้งขาเข้าและขาออกค่ะ ถามว่าอายุเกี่ยวไหม ก็มีส่วนค่ะ บางคนพออายุมากขึ้น ตัวรับความเจ็บเริ่มลดลง กินเผ็ดแล้วไม่รู้สึกเท่าเดิม แต่บางคนกลับตรงข้ามค่ะ กระเพาะอ่อนลง แค่พริกหนึ่งเม็ดก็แสบจนต้องยกนมมาดับไฟ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือความถี่ในการฝึก ถ้าเลิกกินเผ็ดไปนานๆ แล้วกลับมากินอีก ลิ้นกับกระเพาะจะลืมวิชาไปเลยค่ะ แล้วทำไมบางคนแพ้พริกแต่กินวาซาบิหรือพริกไทยได้ นั่นก็เพราะว่ามันเป็นคนละตระกูลของความแสบค่ะ จริงๆแล้วความเผ็ดแต่ละแบบมันมาจากคนละสาร คนละระบบกันเลยค่ะ อย่างพริกที่เรากินกันบ่อยๆ ตัวต้นเหตุชื่อว่า capsaicin มันจะกระตุ้นตัวรับในปากที่ชื่อ TRPV1 ทำให้รู้สึกแสบร้อนแบบยาวๆเหมือนไฟไหม้ไม่ยอมดับสักที แต่พอเป็นพริกไทยตัวที่ทำให้เผ็ดก็คือไพเพอรีน ตัวนี้ให้ความรู้สึกอุ่นๆมากกว่า ไม่ได้เผา ไม่ได้แสบ แต่เหมือนมี heat อ่อนๆ อยู่ในปาก ส่วนวาซาบิตัวเด่นคือแอลลิน ไอโซไทโอไซยาเนต ซึ่งมันไม่แสบลิ้นเลยนะคะ แต่มันขึ้นจมูกเร็วมาก แล้วก็หายแวบไปแบบสายลมเลย ทีนี้พอพูดถึงความเผ็ดทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ต้องพูดถึงอีกหนึ่งตัวที่ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นบอสใหญ่แห่งวงการความเผ็ด หม่าล่าค่ะ ใช่ค่ะ หม่าล่านี่แหละที่ไม่ได้มาแค่เผ็ด แต่ยังชาด้วย คำว่าหม่าล่ามาจากภาษาจีน มาแปลว่าชา ล่าแปลว่าเผ็ด ซึ่งสิ่งที่ทำให้หม่าล่าชาก็คือ สารที่ชื่อว่าไฮดรอกซีอัลฟาแชนชู จากพริกเสฉวน มันไม่ได้เผาแต่หลอกเส้นประสาทให้รู้สึกเหมือนโดนไฟฟ้าเบาๆ เลยรู้สึกทั้งชา ทั้งซ่า ทั้งเผ็ดพร้อมๆกัน หม่าล่าจึงเป็นความเผ็ดแบบสั่นที่คนติดกันทั่วเอเชีย เพราะมันทั้งทรมานและฟินในเวลาเดียวกัน เห็นไหมคะ ว่าความเผ็ดมันไม่ใช่แค่เรื่องของลิ้นเลยจริงๆ มันคือการคุยกันระหว่างสมอง หัวใจ แล้วก็ร่างกายของเรา บางคนชอบความเร่าร้อน บางคนขอแค่ความละมุน ไม่มีใครผิดหรอกค่ะ แค่รู้ว่าระดับไหนที่เรารับได้และยังยิ้มอยู่ได้ เพราะสุดท้ายเผ็ดหรือไม่เผ็ดมันไม่ได้อยู่ที่ใคร แต่ก็อยู่ที่ใจของเรานี่แหละค่ะ Spicy or not isn't about your tongue, it's about how much thrill your heart can take. แล้วพบกันได้ใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย